นี่เคยเป็นอาคารที่ใช้แถลงข่าวนะครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ไปแล้ว
จตุปัจจัย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย จตุปัจจัย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ การจังหวัดเชียงราย นาวาตรีสมาน กุนัน หรือจ่า
เศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนทุกท่าน ท่านนายอำเภอแม่สาย คุณนายยุพิน พร้อมด้วยคณะข้าราชการของอุทยานถ้ำหลวงทุกคนทุกท่าน ผู้บริหารทุกคนทุกท่านนะครับ ในบุญบารมีที่ท่านทำ บารมีของแม่นางนอนที่สถิต ณ ที่เต็มบุตรเต็มดาทุกคนทุกท่านได้เป็นพยาน ท่านทุกคนได้ใส่บาตร ขอให้ท่านมีกินมีใจ๊ บ่อดบ่อยากนะครับเด้อ ท่านได้มาร่วมทำบุญตักบาตร ท่านถวายยารักษาโรค ทุกท่านเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีกินมีใจ๊ บ่อดบ่อยาก สุขภาพร่างกายแข็งแรง ได้ใส่บาตรให้มีความเจริญในครอบครัวนะครับ
อนุสาวรีย์นาวาตรีสมาน กุนัน หรือจ่าแซมนะครับ ก็มี
สุตวา นิมมานรตี เทวา สัททมนุสสาเวสุง
เรียนเชิญหัวหน้าอุทยานถ้ำหลวงคุณ ต้องขออภัยด้วย เนื่องจากฟ้าฝน การจุดเทียนธูปอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ จุด จนนับถือศาสนาพุทธได้แล้วนะ อันนี้เป็นผู้ช่วยเหลืออยู่ในถ้ำ อาตมาก็ฮู้จักกับมิสเตอร์เวิร์นนะ นามสกุลก็บ่ฮู้ แม่สาย
ขอพบกันเลยครับ
เด็กๆ ก็ไปใกล้ๆ เลยลูก น้องๆ ทุกคนเลยนะ ถ้าแบบไปบอกน้องดอมเรื่องบุญเมื่อคืนมันมาตวยหานะ